สวัสดีจ้าสวนบ้านไร่ค่ะ วันนี้มาแอบดูคนตัดชะอมโหเพื่อนๆดูยอด ยอดชะอม มันเต็มเลยอ่ะ มันแตกยอดดีมากเลย เนี่ยค่ะชะอมพันธุ์พื้นบ้าน เห็นข้อหนามไหมคะข้อหนามมันจะห่าง และยอดของมันจะยาว ยาวถึงสามสามสี่ใบเลยเนี่ยค่ะ ข้อหนามของมันก็ห่างเนี่ยเขาเรียกชะอมพันธุ์พื้นบ้านชะอมมีหลายสายพันธุ์ อันนี้เรามาแอบดูเขาตัดชะอมกัน ตัดไม่หวานไม่ไหวเลย สาเหตุที่มันออกเยอะขนาดนี้เพราะอะไรลุง พ่อใหญ่ใส่ยูเรียใช่ไหม
อืมใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยยูเรียนะเพื่อนๆฮะ
โอ้ ม่วงไม่ได้ใส่นาน
ใส่ยูเรีย ผสมกับไอ ปุ๋ยคอกอะค่ะยูเรียนะมันจะกินเร็ว แตกเร็วยอดมันจะแตกดี ก้อนหนึ่งเราก็จะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะอะ แล้วเราก็ให้น้ำสองวันเท่านั้นแหละเพื่อนๆเอ้ยดู ยอดมัน เต็มเลยยอดมันออกเต็มเลย ตรงนู้นกำลังจะปลูกมันกัน เนี่ย ดูยอดนะคะเนี่ย โอ้ยอด ตัดเพลินเลยเนาะ ตัดไปแต่งไปเห็นไหมวิธีการตัด
ตัดแต่งด้วย
ตัดไป ตัดไปด้วยแต่งไปด้วย
มันจะออกดี
อ๋อมันจะออกดี พ่อใหญ่บอกว่าตัดตัดไปแต่งไปมันจะออกดีเพื่อนๆพออีกสองวันจะกลับเข้ามา ออกอีกเนี่ยเห็นไหมมันจะออกตามข้อ พันธุ์นี้มันจะออกตามข้อเนาะ พอเราตัดตรงนี้ไปอีกสองวันตรงนี้เราก็ออกอีกแล้ว
อืม
ชะอมพันธุ์พื้นบ้าน มันมีหลายสายพันธุ์อ่ะเพื่อนๆเวลาจะปลูกก็เลือกเลือกกันปลูกเลือกกัน จะปลูกสายพันธุ์ไหน
เนี่ยยอดใหญ่
โอ้โหดูยอดนะยอดมันจะใหญ่มันจะได้น้ำหนักเนาะถ้าเราขาย ขายเป็นกรัมไม่ขายเป็นกิโลอ่ะมันจะ แต่น่ากินอ่ะเนาะ ยอดใหญ่ๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูยอด ยอดมันเท่ากับไอ้ ด้ามปากกาเลยเนาะด้ามดินสอเลยดู เดี๋ยวจะหาว่าพี่นั่นเนี่ยยอดมัน ยอดมันใหญ่มาก คลิปนี้ก็สวัสดีจ้าได้เข้ามาชม